พบการ VCAT Gaming นะครับ
โอเคนะครับ พบกับรายการ PVK GamerTV นะฮะ
อันนี้ก็เล่นเหมือนกันแป๊บนึง หนึ่งแป๊บนึง
สวัสดีนะฮะ อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมผมไม่เข้าไปใน channel ของ Vzer Gamer นะฮะ ก็คือว่า ผมรวมกลุ่มกัน3คนกับเพื่อนนะฮะ ก็เลย ลงทุนเข้ามาใน channel นี้แทนนะฮะ channel หลักก็ เกม Minecraft นะฮะ channel นี้ก็ขอเป็น Unturned ละกันนะฮะ ไม่มีของไปชิดอะ อยากได้คาตานะหนู <laughs> อยากได้คาตานะ เฮ้ย พูดหน่อยดิ Hard Gaming อะไรนะ พูดหน่อย เฮ้ย เจอมีด มาไม่ เอ้า เลขซอมบี้อีก <laughs> เฮ้ย ป้าปิดปาก มา ไม่เก็บ ไม่เก็บ เอาไม้ไปทำไม เอากูเก็บมาแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมใช้ skin ซอมบี้ นะ ก็ผมเกรียน <laughs> เอาไว้หลอกคนเล่น เอา ปิดอีก ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย รอด้วย มีน้ำมันแล้ว ไม่มี ไม่มี เอาแล้วไอเนี่ย ฮาร์ด เราไม้นี่ กันทำไมเนี่ย ฮาร์ด เฮ้ย เป็นไรวะเนี่ยเงียบใช่ โอ้ ขอประทานโทษที่ lag นะ ข้างในมีของไหมเฮ้ยเฮ้ย ของดี ของดี ไม่ ฮัลโหลฮาร์ด พูดหน่อยสิ อ้าว ตามมาฟาร์มซอมบี้ เอ้า แล้ว กูไม่ได้ชื่อเธอ อยู่ไหนอะ ฮาร์ด ไม่
ข้าอยู่หลังเอง
เอ้า กว่าจะพูด
มานี่มานี่
ทำไมไม่พูด
ไปเมืองท่าเรือที่ไม่มีเรือ
โอเคครับ
ข้าขอฟาร์มซอมบี้นะข้าตายแล้ว skill มานั่น
skill เขาก็น
ไอิเต้ยคุยกันตามปกติเลยนะไม่ต้องมานั่นแล้วนะเราคุยกันตามปกติโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
ดเดียวเอง แล้วเองจะพิมพ์ทำไม
แป๊บนึงนะ
น่ารำคาญ cast เกมเนี่ยจะพิมพ์ได้
มาละมาละ
เคไป
มา
ฟาร์มซอมบี้มา
ฟาร์มซอมบี้
ดีนะ ที่เขามีปืนแบบเป็นไฟ มีแสงจะได้มองเห็น ตอนกลางคืนไง
แค่นี้ข้าก็มองเห็นแล้ว
โปแสงอะดิ
เอ้ยไหนเดินมาดูใกล้ๆดิ ซอมบี้เหรอต้นซอมบี้
<laughs>
ซอมบี้
ซอมบี้ที่ไหนแล้ว อ้าว เสียงซอมบี้
โอ้ถ้าโดดลงจากเขานี่ขี้ไม่แตกเหรอเนี่ย
ไม่แตก
เละ
ดูเขากระโดดนะอู้
แต่โดดลงไปนี่มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะนอกจากแขนขาหัก
เออไม่หัก
เอ้ยขอซอมบี้ขอฟาร์ม
ข้างหลังคุณน่ะ มีซอมบี้อยู่อะ อ้าวหาได้ ไม่ยอม ศึกแย่งซอมบี้ part นี้ศึกแย่งซอมบี้
เออเจ๊ซอมบี้ ไม่ได้แดก ไอ้ซอมบี้เอ้ยซอมบี้มันมีหลายตัวซอมบี้ข้างหลัง
เฮ้ยปืนหมดแล้ว
เลือดเหลือเท่าไหร่
เหลือ84ให้ปืนหมดแล้วปืนหมดแล้ว
ลืมเอาบัตรแบดมาให้อ่ะบัตรแบด
ไม่เป็นไร ใช้ UC แทนแล้วกัน
เลือดเหลือ88แล้ว
ไร้แสง โอเค มีแสงแล้ว
ไปคุ้มกันก่อนแป๊บคุ้มกันก่อน
นี่มีร้านอยู่
เออ แบ่งของให้หน่อยก็ได้
ยาแก้พิษ
ใช่ไหม เจอเลือดไหม
เนี่ย กล่องยาสีส้มอ่ะ
เก็บไปเลยค่อยเก็บเลือดแล้ว
ซ้อมซ้อมซ้อม ยูซี่นี่ยิงกี่ทีกว่าจะตายวะเนี่ย3 ทีได้ไง
หลายที่ว่ะ
ใช้มั่วยูซี่อ่ะ <laughs> กระสุนแม็กมีเยอะ เก็บไว้ในบ้านอีก
เฮ้ยน้ำมันเก็บน้ำมันไว้น้ำมัน
เก็บน้ำมันไว้ น้ำมัน <laughs>
น้ำมันเผื่อได้ใช้
เฮ้ย ค้อน อาวุธระยะประชิด
แฮมเมอร์
แจ่มมาก
ไปเจอน้ำมันอีกแล้ว
น้ำมันเยอะเลยดิ กดผิดนี่เอง เดี๋ยวเขาไปดูในโพลิสนะว่ามีปืนไหม ไม่มีปืน <laughs> ไม่มีปืน <laughs> ไปฟาร์มเมืองไหนต่อ
เงินเต้ยข้าอยู่ตรง แป๊บนึง เห็นข้าแล้วใช่ไหมแป๊บนึง
ซอมบี้แหว
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ถือปืน
ซอมบี้กระโดดได้ <laughs>
หนึ่งหนึ่ง
ไปไหนไปไหนต่อ
รอรถก่อน
รอรถเหรอ
ไปเอารถก่อนไปเอารถก่อน
skill ไม่ได้ up เลยเนี่ย โดนแย่งตลอดเลยเนี่ย
รอ
แย่งซีนอหนูหิ่งเฉย <laughs> เอออันนั้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหนูหิ่งไม่เกี่ยว เอา บักอาจไม่แย่ง monster เฮ้ยเตียงนอน ขวาน อ้าวได้อุ้ยข้างหลัง เย่ได้อีก <laughs> เสียงสะท้อนอะไรวะเนี่ย
ก็ตกใจอ่ะเสียงปืนลั่นตัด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 เลย
<laughs> ไม่ลั่นยิง เฮ้ยมี light อ่ะ มีแสงอ่ะเป็นแท่งกำเนิดแสงอ่ะ เป็น
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
walking สักอย่าง ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยต้องเก็บไว้เดี๋ยวเผื่อไม่มีใช้ เอา โง่หรือฉลาดกันแน่ <laughs> เดินอ้อมก็ได้
ไปเอาลงน้ำลงน้ำไป
เอา เมืองนี้ก็มีรถไม่ใช่เหรอ
มีซะที่ไหนอ่ะ
เอาไม่มีเหรอ อาจจะตาฝาด
ถ้าขับรถก็ไอ ยูไปเมืองอื่นหมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวไปบ้าน ไปหน้าบ้าน ไปเอารถเนาะ
ไปไปมีน้ำมันอยู่สองสามปอก
เนี่ยวันนี้ก็จะมาแย่งซีนยิง แย่งซีนซอมบี้เล่นๆนะ
ผมไม่ได้แดกครับพี่น้อง
<laughs> แย่งหมด
เฮ้ยไอ้เต้ยมียาไหม
มี อ่ะ เนี่ยใช้เนี่ยทำไมเหรอ เลือดลดเหรอ
หนึ่ง
เลือดลดเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า พิษมันขึ้นเยอะเยอะอยู่
มียาแก้พิษอยู่เอามา
thank you ไม่เป็นไรลดหมดแล้ว
โอเค
มันลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ของเขาขึ้นแค่8เอง เฮ้ยมีอาหารป่ะเฮ้ย ผลไม้
อันนี้เปิดไฟไว้เหรอ
ผลไม้
เดินไปดูดิ ลองปิดดิ
ปิดอะไรปิดไฟเหรอ โอเค
ใช่ ไม่ใช่แม่หมายถึงน้องเขา
<laughs> แคทเกมมันจะมีมาห่วงน้องอีก
น้องนิวลองปิดไฟดิ
<laughs> เดี๋ยว part หน้าเราก็ไปต่อกันนะคะว่าลุ้นกันนะว่า
เอาน้ำมันไม่ขึ้น
เราจะไปเมืองไหนนะฮะ ก็ คุณดูดน้ำมันหรือเปล่า เดี๋ยวรอต่อไป part หน้าเราจะไปดูกันนะว่าเราจะไปเมืองไหนกันฮะติดตามกันให้ได้นะครับ บ๊ายบาย